สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาแบ่งนะคะ เมล็ดบอนสีเนาะแบ่งเมล็ดบอนสีก็คือหายไปนานมาก เป็น EP ที่ น่าจะ7นะคะ แบ่งล่าสุดก็คือตั้งแต่เดือนกุมภาเลยนะคะ ไม่ได้แบ่งอีกเลย เพาะเองเนาะนี่นะคะ วันนี้มีมาแบ่ง2แม่นะคะ อันนี้ยังไม่แตกเนาะพวกซันเซ็ตอะไรยังไม่แตกนะคะ เหนือดวงก็ยังไม่แตก แต่ว่าฝักติดนะคะเนี่ย ยังถือว่าติดนะคะ ส่วนมากถ้าตัวพวกเนี้ย ตัวเหนือดวงพวกนี้ พ่อเขาจะเป็น ลูกไม้เนาะ แต่ลูกไม้ก็จะคัดเหมือนกันก็จะเป็นพวกใบหอก พวกไม้แดง พวกด่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ปูจะแบ่งกัน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นไม้มีชื่อเนาะแม่ถือฝักจะเป็นผ้าปูหนังนะคะ ก็จะเป็นใบหอกกัดออกสีชมพูแบบนี้ พระปูหนังพ่อก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ฝักสมบูรณ์แต่ปูไม่แน่ใจว่าบี้ออกมาจะได้เยอะไหมนะคะ แจ้งเนาะ แม่ละ50เม็ดนะคะ50ถึง60เม็ดเนาะ1ชุดนะคะ ต่อ1ชุดเนี่ยตัวเนี้ย แม่พระปูหนังพ่อลูกไม้นะคะ1ชุด จะอยู่ที่5ถึง60เม็ดนะคะ ราคาชุดละ150บาทรวมส่งเนาะส่วนตัวนี้แม่จะเป็นสีคุณปื้ม ดูหน้าแม่เขาสวย พ่อก็เป็นลูกไม้นะคะ สีขาวนี่ผ้าปูหนังเนาะสีชมพูนี่สีคุณปื้ม ปึ๊บเผื่อบางท่านยังงงเนาะ ตัวนี้ได้เยอะนะคะ ก็คือมี2แม่นะคะ แม่ละ150บาท สมมุติว่าลูกค้าอยากได้ทั้งสองชุดเนาะก็จะเป็น300บาทนะคะ ถ้ารับ2ชุด ถ้ารับแม่ในแม่หนึ่งชุดอ่ะจะอยู่ที่150บาทนะคะ แม่นี้จะเป็นสีคุณปื้มนะคะ ส่วนแม่นี้ที่ได้ไม่เยอะนี่จะเป็นผ้าปูหนังผ้าปูหนังเลยเป็นอย่างนี้ นี่ยังกัดไม่สุดนะ เนี่ยกัดชมพูนะคะ เป็นใบหอกดูสะโพกเขาใบแข็งก้านแข็งเลยสำหรับผ้าปูหนังนะคะ พ่อเขาจะเป็นลูกไม้ทั้งคู่เนาะนี่ อันนี้แม่สีคุณปื้ม อันนี้ผ้าปูหนังนะคะ1ชุดก็จะได้ไปประมาณ 50-60 เม็ดนะคะ แล้วปูก็แจ้งนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเพาะอยู่แล้วก็น่าจะรู้แหละว่าอัตราการเขาเรียกว่าอะไรอัตราการงอกนะคะ มันจะไม่100%แต่ถ้าท่านไหนโชคดีก็อาจจะงอก เกิน 90% แล้วก็มีนะคะ เพราะว่า ปูก็เพาะมาทดลองเพาะเองมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็บางตัวก็คืองอก 100% แต่ว่า หน้าไม้ เราจะไม่คาดหวังเนาะกับตัวเพาะบางครั้งพ่อแม่สวยหล่อแต่ว่าลูกออกมาก็อาจจะไม่ได้ตรงตามพ่อแม่นะคะ ส่วนมากแทบจะ 100% แหละไม่ตรงแม่เท่าไหร่ ไม่ตรงพ่อตรงแม่เนาะแต่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร ช้างเผือกนะคะ หลุดออกมาสัก 4-5 ต้น บางคนเขาทำแบบทำฟอร์มเพื่อเป็นไม้ตั้งชื่อเนาะเขาก็จะคัดออกมานะคะ อาจจะ 400-500 ต้นอะได้สัก 4-5 ต้นนะคะ ที่จะเจอตัวสวยเนาะเพราะว่าปีก่อนปูก็ ได้แม่ละตัว2ตัวเองที่ตั้งแต่ทำไม้เมล็ดมาก็ได้ไม้เป็นไม้ของตัวเองอ่ะ3ต้นเองนะคะ อัตราการงอกก็ ไม่การันตี 100% นะคะถ้าไหนเพาะเองก็ อาจจะงอกดีหน่อยแต่ถ้าท่านไหนมือใหม่ก็ช่องปูก็จะมีเขาเรียกอะไรมีวิธีการ สอนเพาะอยู่แล้วนะคะแต่ก็เราจะไม่คาดหวังว่าเขาจะงอก 100% นะคะงอกออกมาก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่า จะสวยไหมนะคะเราจะไม่คาดหวังเนาะแต่ถ้าท่านไหนอยากลองเพาะนะคะก็เอาไปเพาะได้นะคะชุดละ150 บาทรวมส่งนะคะนี่ ปูเนี่ยปูเด็ดวันนี้วันอาทิตย์ที่2 พฤศจิกายนนะคะก็จะบี้เลยบี้วันนี้แหละแล้วก็ตากแล้วก็ถ้าโทรมาก็เนี่ยส่งให้พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ150 บาทนะคะส่วนตัวนี้ก็ น่าจะอีกพักหนึ่งเลย กว่าจะได้กว่าดอกจะบานกว่าจะได้เกสรผสมนะคะเนี่ยกว่าจะแตกเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ก่อนเนี่ย ถ้าตัวไหนผสมแล้วไม่ติดเราจะไม่ใส่ถุงไว้นะคะก็คือเขาเรียกว่าอะไรมันแท้งเนาะใช่แท้งแต่แบบนี้ ตัวนี้ติดก่อนเหนือดวงนะคะ อันนี้มันแตกแล้วแต่มันได้นิดเดียวปูเลยไม่เอาออกแล้วมันมีดอกใหม่มาอีกตัวนี้จะเป็นมีนาเนี่ยตัวนี้มันแท้งไป ตัวนี้เป็นปักษาวายุพักแท้ง ส่วนตัวนั้นเป็นอะไรนะตุลาการเนาะยังไม่อันนี้เลย นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะปุ๊กก็มีไม้เมล็ด บอนสีใช่เมล็ดบอนสีนะคะมาแบ่งปัน2แม่นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ